อือหือได้แล้วครับ อือหืออือหือ อือหือ มีอาการครับ อือหือโดน ถอนครึ่งข้อครับเอาเลยผมอ่ะไม่สน อุ้ยถอนได้อีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหมีแต่ไซส์เว้ย อะไรวะ อุ้ยลงไปเอาเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพวกมึง เดี๋ยวก่อน ลงไปมึงเอาเลยเหรอไอ้บ้าเอ้ย ไอ้จี้แดดไม่มีเลย โอเคสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสปิ๋วเป็นแบบบาลานซ์แตะนะครับหนึ่งตะขอกัน อ่า เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ อ่าปลาน่าจะไม่ลงไปกินหน้าดินง่ายๆนะครับวันนี้ ก็มาเล่นกันที่บาลานซ์แตะก่อนละกัน บาลานซ์แตะยกเหยื่อนะครับเกี่ยวชิ้น ลองมาดูก่อนนะครับว่าตกเป็นบาลานซ์แตะเนี่ยมัน จะโอเคไหม แต่ถ้าเกิดปลามันเล่นที่หน้าดินนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบตกไม้ตาย กันละกันจะได้ง่ายต่อการซุมทุ่นนะครับ อ่ะมาดูไม้แรกกันเลยดีกว่าครับผม ตกแบบนี้มันเหมือนเป็นการ test นะครับว่าปลาจะกินที่ตรงไหนครับ ผมส่วนมากจะตกแบบนี้สักครั้งแรกนะครับ แรกๆเลยถ้าเกิดอาการแบบไม่แน่ใจว่าปลากินที่ตำแหน่งไหนเนี่ย ผมก็จะเล่นแบบ balance นี้ก่อน เพื่อเช็คว่าปลาจะกินลอยหรือกินจมนะครับ จะได้ง่ายต่อการแบบเซตตุ้นนะครับ เซตรูปแบบการตกดีว่าจะให้ตกยังไงดีวันนี้ อือฮึ อันนี้คืออาการปลาลงไปเล่นเหยื่อที่หน้าดินนะหน้าดินนะครับ อืมใช่จริงด้วย ตัวแรกมาแล้วครับ ตะเพียน ใช้สองนิ้ว <laughs> มาแล้วครับตัวแรก อันนี้ปลาลงไปเล่นที่หน้าดินนะครับ หน้าดินน่าจะเอาได้อยู่นะ เดี๋ยวลองตกแบบ บาลานซ์ลอย balance อีกทีนะครับ สักสามสี่ไม้จะดู test อาการปลาหน่อย มาครับ มาลุ้นกัน ว้าวว้าวว้าว ซักเกอร์ อือหือได้แล้วครับ อือหือ อือหือ อือหือตะเพียนใหญ่ มาแล้วครับ มีไซส์เลยตัวนี้ กินที่หน้าดินนะครับ เดี๋ยวมาตกเป็นไม้ตายดีกว่า จะได้ง่ายหน่อย ถ้าตกเป็นแบบบาลานซ์น่าจะน้ำไหลน่าจะลำบากอยู่นะ มา ได้แล้วโอ้โหไซส์งาม ไซส์ดีอยู่เลยนะครับ นี่ฮะ ไซส์ประมาณสามนิ้วครับสี่นิ้ว อู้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 ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ มา จับดีๆแล้วมึงไม่หลุดหรอก <laughs> ได้แล้วครับมา เดี๋ยวเรามาปาเป็นตกไม้ตายแทนนะครับ ได้แล้วครับ ต้องโดนสิ <laughs> จะพลาดไปได้ยังไงเราอะ <laughs> มาแล้วครับตัวที่สาม ตะเพียนนะฮะ ไซส์สองสามนิ้วเนี่ย เด็ดเด็ด มาครับเก็บ นับว่ายังดียังโอเคนะครับวันนี้สำหรับผมนะฮะนึกว่าวันนี้จะไม่ได้ปลาสักตัวนะฮะ เยี่ยมเดียววันนี้ ถือว่าหมานอยู่นะ มา เฮ้ย ถอนนี้เสร็จ ได้อีกตัวแล้วครับมา ตะเพียนอีกแล้ว หนีไม่พ้นจริงตะเพียนมาแล้วครับตะเพียนอีกตัวแล้ว โอ้ใส่นิ้วสองนิ้วเองกระจุกกระจิก เยอะอยู่ สามตัว <laughs> เก็บครับ อุ้ยไกลไป พลาด ได้เสร็จ <laughs> มาแล้วครับตะเพียนว้า ยิ่งตกตัวยิ่งเล็กเว้ยกูอะไรวะ เกี่ยวใต้คางเนี่ยครับเนี่ยไม่ได้กินฮะ <laughs> บึงนี่นะ เก็บครับ เก็บหมดเลย โอเคครับมา มาต่อไปกันครับ โอ้โหซักเกอร์ ถอนอย่างนี้ก็เสร็จดิ โอเค มาอีกตัวแล้วครับตะเพียน เฮ้ย มาบ่อยจังเราเนี่ย ไม่ว่าไม่อยากได้แล้วเนี่ย ปลาอื่นมาบ้างสิ เรียกพวกตัวอื่นมาบ้างไม่เอาเองอ่ะไม่เอาแก๊งตะเพียนอ่ะได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผักบุ้งมันลอยออกอะล่ะ อืม งอกแล้วกู ผักบุ้ง อือฮึ ไม่ใช่จังหวะวัดนะครับ จังหวะนี้ไม่วัดนะครับผมอะ อย่างเงี้ยครับวัด ต้องมีการถอนแบบเต็มๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นปลา ตามบ่อหรือปลาที่ไหนนะครับ การถอนแบบครึ่งข้อก็ต้องวัดแล้วนะครับ แต่ปกติแล้วคลองนี้ผมไม่ค่อยวัดนะครับเพราะว่า ปลาเล็กมันเยอะฮะ วัดครึ่งข้อส่วนมากจะว่าวอ่ะ มาเก็บครับ วาย สวยและกูผักบุ้งลอยออกมา ขวางที่ตก อืม คู่นะครับเคลียร์สวะก่อน โอเคเดี๋ยวเพิ่งครับเรือมาไม่อยากถอย รอเรือไปก่อน โอ้สายพันลอก สักครู่นะครับ สายมันพันเข้าไป เยอะเก็บสายไม่ดีเลยครับ ลืมดู นะครับ ว่าไงลุงแจ้ว เอายังอ่ะ
โอ้ยน้ำขึ้นบานเลยว่ะ
ใช่ขึ้นมาฟุตสองฟุตแล้วมั้ง มีอาการครับ อือหือมึงโดน ถอนครึ่งข้อครับเอาเลยผมอะไม่สนละฮะ <laughs> สายใหญ่ด้วย ชุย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  ถอนข้อสองข้อวัดเลยฮะ แป๊บนึงลุงเดี๋ยวผมงดเองเวลาอยู่โดนกล้อง อ่ะอยู่ไม่ต้อง <laughs> ลบกัน โดนกล้อง <laughs> มาครับมาแล้วเอ้ยสายดีอยู่เว้ยเฮ้ย คอครึ่งคอนี่ เอาเลยนะฮะ มาแล้ว <laughs> ตะเพียนนะฮะไซส์ประมาณ สามสี่ นิ้วนะ จะดิ้นที่เราอ่ะ อู้อู้ฝนก็จะมา มาเก็บ <laughs> มา ดูกันต่อครับ อุ้ยลอยทิ้งเต้งเลย <laughs> เอ้ย โอ้โห หามึงเอ้ยไกลไป น้ำมันพัดอยู่นะแต่ต้องดันไปกลางน้ำนะ มันไม่ดันไปมันไม่ออกหรอก
วานลมมันดันมาเนี่ยระหว่างแม่งไป
ถอนได้อีกแล้วครับ
ที่หลุดแล้วก็หลุด
โอ้โห โอ้โหมีแต่ไซส์เว้ย อะไรวะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้ตัวแล้วครับ เด็ดเด็ดเด็ดมาอีกตัวแล้วครับโอ้น้ำเต็มเลยพวกนี้ แม่แม่แม่ เล่นให้เสียวนะมึง
เฮ้ยอย่ากลับนะเว้ย เมื่อวานไม่เมื่อวานผมไม่ได้เคลียร์ไงผมนั่งคุย ก่อนเนาะ
ที่ตั้ง
เฮ้ยวันนี้ยังไงก็ดี
ตั้งทุน
เมื่อวานเงียบเลย
โอ้วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานแล้วลุงฝนมาตก พอฝนตกทุกอย่างก็เปลี่ยน อุ้ยลงไปเอาเลยเดี๋ยวก่อน
แล้ว
เดี๋ยวก่อนพวกมึง เดี๋ยวก่อน ลงไปมึงเอาเลยเหรอไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวกันปลาเลยวะ ไอ้ห่ามึง เอ้ย นะครับ ระวังโดนกล้องเด้อ นี่
ข้างหลังด้วยนะ
มาครับ โอ้โหเต็มปาก คู่นะครับ เบ็ดทะลุปากเกี่ยวตะชัง โอเค มาครับท่านผู้ชม มาอีกตัวละไซส์โอเคนะไซส์ดีนะส่วนนี้ ใช้ได้เลย ไซส์สามสี่นิ้วนะครับ มาอีกตัวแล้ว ครับ ตกต่อ เป็นเรื่องเลยอุ้ย หายไป ปลาไซส์ใหญ่เข้ามาแล้วครับ รอยี่สกนะครับ จะมีหรือเปล่านะไอ้กี้เห็นขึ้นน้ำอยู่นะ ขึ้นใกล้ๆนี่แหละครับยี่สก พลาดพลาดพลาด ทิ้งครับรออีกทิ้ง รอดูกัน ทีนี้กินกันน่ารัก มาอีกตัวแล้วครับ ตัวนี้เล็ก ไซส์สองนิ้วนะ กระจักกระแจ๊กเก็บหมดนะฮะช่วงนี้ มา
ไม่มีเวลาทั้งวันจะไป มอเตอร์เวย์
จะไปยันนู่นเลยเหรอ จะไปหนำไกล
เขาบอกปลานิลเยอะ
หาที่ลงได้หรือเปล่าเฮ้อ
มันหาทางลง งี้ต้องมาลงตรงวัด
มาอีกตัวครับ ไม่รอดไม่รอดมึงไม่รอด
ที่นี่ ตัวไหน ตัวแม่งขนาดนี้ วานวัดแม่ง
หายตัวแล้วครับ มา เดี๋ยว อีกสักไม้นะครับก่อนปิดคลิปดีกว่าฝนใกล้มาแล้ว โอ้โหกินสลึกเชียว ครับผมเก็บ เออยังได้ตัวน่ะ อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่แห้วแล้วเนี่ย มาครับมาลุ้นไม้สุดท้ายกัน <laughs> ไม้สุดท้ายจะแห้วหรือจะรอด ดูกันครับ ลงไปมีอาการ ไม้สุดท้ายอู้มีไซส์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  <laughs> ตอกปุ๊บแล้วก็ถอนปั๊บเลยนะครับ ตอกแล้วก็ถอนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เต็มปากแบบอันนี้ ไม้นี้พอได้มีไซส์อยู่ ปลามันก็ยังเข้าอยู่นะ โอเค มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เต็มปากนะครับตัวนี้ มา ไม้สุดท้ายไม้สุดท้าย ปล่อยอะไรแล้วยังไม่ได้เอาเป็ดปลดเลย เฮ้ย ทีนี้จะกระโดดลงน้ำเว้ย จับแน่นๆหน่อยก็ไม่ได้ ผ้าตัวเองก็มีไว้ทำไมไม่ใช้วะผมเนี่ย มือเปล่าจับปลาอีกแล้ว กินเต็มปากครับ ทะลุปากเลยครับตัวนี้ เต็มเงี้ยงปาก มาแล้วครับตัวสุดท้าย โอเคครับส่งงานนะครับ มา มาดูผลงานวันนี้ดีกว่า เอาละครับ ฝนก็จะตกแล้ว <laughs> มาดูผลงานวันนี้นะครับ ผลงานรวมวันนี้ตกสักสามชั่วโมงนะครับ ก็จะได้ตะเพียนมาสิบกว่าตัวนะครับตะเพียนล้วนๆเลย มีไซส์สี่นิ้วมา สองสาม ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นไซส์ สองนิ้วบ้างสามนิ้วบ้างครับเล็กๆน้อยๆ โอเคครับ ถ้าไงแล้วผมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ช่อง Brother Boom Fishing ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ